คุณไม่มีวันรู้ว่าตัวเองดีหรือแย่แค่ไหน ถ้าเรายังไม่กล้า มองออกนอกกะลาเทียบกับคนอื่น ในขณะที่เราสร้างทางด่วนมาแสนนาน ไร้มาตรฐานสังหารประชาชนจนโลกงง เออสรุปเราจ่ายภาษีเพื่อให้ผู้นำนำมาสร้างความเสี่ยงฆ่าเราเนี่ยนะ เจริญ Animal กลับกันเพื่อนบ้านเราอย่างจีนสามารถสร้างลิฟต์ที่หมุนได้ทุกคนไม่ว่ายืนตรงไหนจะได้เห็นความสวย nature เท่ากัน และที่โลก stunned คือใช้น้ำเป็นลิฟต์ยกเรือบินสูง ถ้าน้ำสามารถยกเรือยักษ์ได้ เหรียญเงินก็สามารถยกจิตใจยอดนักกีฬาได้ เช่นกัน ChampJudPai ไม่รู้มันมาจากไหนและก็ไม่รู้ว่าใครนำมันเข้ามา ไอ้วัฒนธรรมที่หลายคนเห็นแล้วบอก ฮะ มีการวิจัยนะฮะว่าการได้รองแชมป์หรือว่าเหรียญเงินเนี่ยเป็นรางวัลที่คนเศร้าที่สุด เพราะคนได้เหรียญทองแดงจะรู้สึกว่าเอาวะ อย่างน้อยก็ได้อะไรติดมือ เราโชคดีกว่าที่สี่มาก แต่ที่สองมักคิดว่าอ้างเอ้ย อีกนิดเดียวก็ทองแล้วเซ็งอ่ะ ก็ดูสิฮะ สีหน้าคนได้ที่หนึ่งกับที่สามจึงดูควายเลอร์ happier กว่าที่สอง ยิ่งวงการบอลเราเนี่ยเป็นตัวอย่างไม่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่ ไร้น้ำใจฮะ นักเตะไม่น้อยรับเหรียญเงินแล้วรีบดึงออกจากคอ เป็นการไม่ให้เกียรติทั้งการแข่งขัน ไม่ให้เกียรติคนมอบเหรียญและไม่ให้เกียรติตัวเอง ถ้าคุณแพ้ไม่เป็นไม่มีวันชนะเป็น และมีบ้างไหมอ่ะนักเตะที่ถือคติ to win or lose is not the only thing, it's how you play the fairest game แพ้ชนะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดของกีฬาการเล่นที่แฟร์สุดต่างหาก เอดินสัน คาวานี คาวานี่เนี่ยเป็นกองหน้าที่นอกจากล่าประตูล่าความดีด้วยนะฮะ นักเตะ วัย สามสิบแปด เคยเล่นให้กับทีมนาโปลีในอิตาเลีย ปารีสแซงต์แชร์แมงในฝรั่งเศส แมนยูไนเต็ดในอังกฤษ บาเลนเซีย in Spain และวันนี้เล่น professionally ในลีกอาร์เจนตินา เป็นแชมป์ลีกในอุรุกวัย แชมป์บอลถ้วย โคปาอิตาเลีย แชมป์ลีกเฟรนช์หกครั้งใน เจ็ด ปี พาทีมชาติอุรุกวัยเป็นแชมป์ทวีปอเมริกา เหนือทั้งอาร์เจนตินาและบราซิลปี สองพันสิบเอ็ด รวม ยี่สิบสาม แชมป์ plus รองแชมป์ถ้วยใหญ่สุดแชมเปี้ยนส์ลีก และพาแมนยูยุคมืด คว้ารองแชมป์ถ้วยรองในทวีปยุโรปยูโรปาลีกอีกด้วย นอกจากมีน้ำใจเป็นนักกีฬาแล้วยังเป็นคนรวยที่น่าเลียนแบบฮะ ในยุคพีคเนี่ย ที่เขายืนอยู่บนจุดสูงสุด คาวามีรายได้มากกว่า สามสิบ ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งคนที่ไม่เคยมีเงินขนาดนี้อาจจะคิดว่าโอ้โห ถ้ารวยขนาดนี้มีอะไรจะซื้อให้หมด เข้าใจผิดละ หนังเรื่อง Crazy Rich Asians และพนักงานธนาคารที่ต้องดูแลคนมีตังหลักล้านและหลาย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 ล้าน รวมไปถึง แอร์ที่ดูแลคนที่แบบนั่ง business หรือว่า first class พูดเหมือนกันว่าไม่มีใครชอบของถูกของดีของฟรีเท่าคนรวยอีกแล้ว ช้อนส้อมถ้วยจานในลาวน์ธนาคารที่หายไป อาหารบุฟเฟ่ที่ถูกขโมย พฤติกรรมหยาบคายบน business class และก็ first class เป็นฝีมือคนรวยนิสัยห่วยทั้งนั้น แต่สังคมของเราจะซวยหนักเป็นพิเศษ เพราะดันมีคำพูดที่ว่าคนรวยทำไรไม่น่าเกลียด แต่ประเทศที่เจริญแล้วจะบอกถ้ายิ่งรวยยิ่งมีอำนาจแล้วโกง ยิงทิ้งอย่างเดียว นักกีฬาก็คล้ายคนรวยนะฮะ พวกเขามีโอกาสได้เสื้อรองเท้าอุปกรณ์กีฬาฟรีแบบจุกๆ แต่วงในบอกคาวา ไม่ใช่สตาร์และคนรวยธรรมดา นักเขียนชื่อโมลีนาเล่าว่าช่วงที่คาลาเล่นที่ฝรั่งเศสเนี่ยทีมมีสปอนเซอร์ใหม่เป็นสูทนะเป็นแฟชั่นนะ คาวาใส่แล้วชอบจึงถามทีมงานว่าซื้อได้ที่ไหน ผู้บริหารสูทบอกเอ้ยถ้าชอบเอาไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์คุณเป็นคนดัง แต่คาวาบอกไม่เป็นไรผมเกรงใจเดี๋ยวไปซื้อเอง นี่เป็นครั้งแรกใน history ที่นักเตะปฏิเสธของฟรีจากสปอนเซอร์ คาวาเนี่ยเป็นคนดีเท้าติดดิน เขาชอบทานข้าวกับพนักงานแม่บ้านรปภของทีม เวลากลับไปที่บ้านเกิดเขาไม่ต้องการอวดหรูติดแกลมนั่งเครื่องบินส่วนตัว แต่เขานั่งรถบัสสาธารณะสำหรับคนมีรายได้หลายร้อยล้านสิ่งที่เขาทำคือตำนาน แต่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ ถ้าคนไม่ว่าจะรวยมากรวยน้อย แต่อยากเท้าติดดิน ประเทศมีรถไฟฟ้ารถใต้ดิน รถบัส ขนส่งสาธารณะที่คุณภาพดีพอให้ทั้งประเทศทุกชนชั้นรับได้หรือยัง โชว์หน้า ปัญหา ลิซ่า ท่าหมา
เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจตรงที่ว่าสื่อไทยปกปิดหมดเลยไอ้ที่มีคนวิจารณ์ ในสื่อระดับโลกทั้งหลายเนี่ยซึ่งจริงน่าจะแปลมาให้คนได้เห็นเนี่ยนะไม่มีใครพูดสักรายหนึ่งเรารักได้แต่ไม่อย่าไปหลงถ้าเราวิจารณ์ไม่ได้เนี่ยไอ้คำสรรเสริญเนี่ยก็เป็นสิ่งจอมปลอมแล้ว
Subscribe และคลิกดิ่งบน ความสวยจะไม่ชน
แชมป์จัดไป แชมป์จะไป แชมป์จะไป